สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้คุณครูผึ้งจะมาแนะนำโจทย์ปัญหาเกี่ยวกับเงินนะคะเราจะแสดงวิธีหาคำตอบกันค่ะก่อนจะไปชมคลิปอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ต่อไปด้วยนะคะที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะคะพร้อมแล้วมาดูกันเลยค่ะ ในหน้าหนึ่งร้อยหกสิบแปดนะคะข้อห้าพ่อจ่ายเงินซื้อกางเกงน้อยกว่าเสื้อ หนึ่งร้อยสิบจุดสองห้า บาทถ้าพ่อจ่ายเงินซื้อกางเกง สี่ร้อยเจ็ดสิบห้าจุดเจ็ดห้า บาทพ่อจ่ายเงินซื้อเสื้อเท่าไหร่นะคะ จ่ายเงินซื้อกางเกงน้อยกว่าเสื้อนะคะ หนึ่งร้อยสิบจุดสองห้า บาท ถ้าพ่อจ่ายเงินซื้อกางเกง นะคะ สี่ร้อยเจ็ดสิบห้าจุดเจ็ดห้า บาทพ่อจ่ายเงินซื้อเสื้อเท่าไหร่ซื้อกางเกงจ่ายเงินซื้อกางเกงน้อยกว่าเสื้อแสดงว่าเสื้อแพงกว่าใช่ไหมคะแล้วถามหาว่าจ่ายเงินซื้อเสื้อเท่าไหร่เสื้อแพงกว่าทำยังไงถึงจะแพงถึงจะมากขึ้นคะต้องทำวิธี บวกนะคะวิธีทำบรรทัดแรก เขียนหน่วยเป็นบาทสตางค์ ต่อไปนะคะบรรทัดต่อไปเราจะเขียนว่า ถ้าพ่อจ่ายเงินซื้อกางเกง เท่าไหร่คะในโจทย์ สี่ร้อยเจ็ดสิบห้า บาทเจ็ดสิบห้า สตางค์ บรรทัดต่อไปล่ะคะ พ่อจ่ายเงินซื้อกางเกงน้อยกว่าเสื้อ หนึ่งร้อยสิบ บาทยี่สิบห้า สตางค์ใส่เครื่องหมายบวกขีดเส้นใต้หนึ่งเส้นค่ะ บรรทัดต่อไปเขียนตามที่โจทย์ถามเลยนะคะก็จะได้ว่าพ่อจ่ายเงินซื้อเสื้อ ทำการบวกเลขค่ะห้าบวกห้าเป็น สิบใส่ ศูนย์ทดหนึ่ง เจ็ดบวกสอง เจ็ดไว้ในใจสองกลางมานับรวมกันเจ็ดแล้วแปด เก้าทดอีกหนึ่งเป็น สิบนะคะต่อไป ห้าบวกศูนย์ได้ ห้า เจ็ดบวกหนึ่งเป็น แปด สี่บวกหนึ่งเป็น ห้าได้ห้าร้อยแปดสิบห้าบาทหนึ่งร้อยสตางค์มีอยู่หนึ่งร้อยสตางค์นะคะ อ่ะให้เขาไปหนึ่งร้อยก็จะเหลือ ศูนย์หรือว่าไม่เหลือเลยนะคะ ต่อไปให้เขาไปหนึ่งร้อยสตางค์นะคะ เท่ากับหนึ่งบาทเดิมมีอยู่ห้าร้อยแปดสิบห้าบาทเขาให้มาอีกหนึ่งบาทเป็น ห้าร้อยแปดสิบหกบาท ข้อห้าตอบพ่อจ่ายเงินซื้อเสื้อห้าร้อยแปดสิบหกบาทไม่ยากใช่ไหมคะ มาดูข้อหกเลยค่ะ แม่ค้าขายกุ้งไป หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบหก บาท ซื้อกุ้งมาน้อยกว่าที่ขายไป สามร้อยเก้าสิบห้าจุดเจ็ดห้า บาท แม่ค้าซื้อกุ้งมาเท่าไหร่นะคะ ขายไป หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบหก ตอนซื้อมาน้อยกว่าตอนที่ขายไป แสดงว่าตอนที่ซื้อมา จ่ายเงินน้อยกว่าหรือว่าถูกกว่าใช่ไหมคะ ทำยังไงถึงจะน้อย ต้องทำวิธี ลบนะคะ วิธีทำหน่วยเป็นบาทกับสตางค์ ต่อไป แม่ค้าขายกุ้งไป หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบหก บาท บรรทัดต่อไปนะคะ ซื้อกุ้งมาน้อยกว่าที่ขายไป เท่าไหร่คะ สามร้อยเก้าสิบห้า บาท เจ็ดสิบห้า สตางค์ บรรทัดต่อไปตามที่โจทย์ถามเลยค่ะ ก็จะได้ว่า แม่ค้าซื้อกุ้งมานะคะ ทำการลบเลขในหน่วยสตางค์ ศูนย์ลบเจ็ดสิบห้า ไม่ได้ ขอยืมหลักหน้ามาหนึ่งเป็น หนึ่งร้อย หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบหก ให้เขาขอยืมไปหนึ่งเหลือ หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบห้า ทำการลบเลขค่ะ ศูนย์ลบห้าไม่ได้ ขอยืมหลักหน้ามาหนึ่งเป็นสิบค่ะ สิบลบห้าเหลือ ห้านะคะ สิบให้เขาขอยืมไปหนึ่งเหลือเก้า เก้าลบเจ็ดค่ะ เจ็ดแล้วนับให้ถึงเก้า เจ็ดแล้ว แปด เก้า เหลือเท่าไหร่คะ เหลือสองนะคะ ต่อไป ห้าลบห้าเหลือ ศูนย์ ต่อไปเจ็ดลบเก้าไม่ได้ ขอยืมหลักหน้ามาหนึ่งเป็นสิบเจ็ดค่ะ เก้าแล้วนับให้ถึงสิบเจ็ด เก้าแล้ว สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด เท่าไหร่คะ แปดนะคะ เก้า ให้เขาขอยืมไปหนึ่งเหลือแปดค่ะ แปดลบสาม สามแล้วนับให้ถึงแปด สามแล้วสี่ ห้า หก เจ็ด แปด เหลือเท่าไหร่คะ เหลือห้านะคะ หนึ่งไม่มีตัวลบยกลงมาค่ะ ได้ หนึ่งพันห้าร้อยแปดสิบ บาท ยี่สิบห้า สตางค์ ข้อหกตอบ แม่ค้าซื้อกุ้งมา หนึ่งพันห้าร้อยแปดสิบ บาท ยี่สิบห้า สตางค์ เป็นยังไงบ้างคะ โจทย์ปัญหาเกี่ยวกับเงินไม่ยากใช่ไหมคะ แล้วมาพบกันใหม่ในคลิปต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ อยากเก่งคณิตคิดถึงคุณครูผึ้ง อย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะคะทุกคน และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ต่อๆไปนะคะ